ใส่เวลาโดนบ่นี่แต่งตัวนี่
คือเรามีเวลานานไหมเราไม่ได้มีเวลานานแต่ว่าก่อนที่เราจะทำอะไรก็คือเราก็ต้องใส่ความพร้อม
<laughs> เอามาแล้วตอนนี้มาแล้วครับ นี่ครับจัดองค์ทรงเครื่อง ชุดนี้เขาเบิดลายไปไหนครับมานะครับงบประมาณสำหรับชุดนี้
ตัวนี้600,000สีทองบ่ร่วมขน600,000ทั้งหมด30 ชุดเด้30 ชุด600,000อ่ะชุดละ20,000
โชว์เดียวนี่เป็น
ค่าทำค่าของค่าทำรวมค่าของ
โชว์เดียว
ขนนกอีก ขนนกนี่ก็ต้องนับ เออมันสิเนี่ยได้มันยังไง เออ ไล่หลายๆมันยังสิได้ใส่
เพลงเดียวเป็นล้านพี่น้องเพลงเดียว
เนี่ยคนไล่ คนคณะหลายที่สุดแล้วปีนี้สีม่วงก็ได้เอาเพราะมันเหลือ สีเขียวก็ได้เอากลับ คนเอามาใส่บ่หมดมันบ่มีคนทำงาน นี่แหละผมจมอยู่
มาท่านลงโตมาท่านลงโตตัวเดี๋ยวก็ดีขึ้นดอก
อันลำพังแต่สิหามาลงทุนอยากได้ดีอยากได้งามมันหาได้อยู่แต่ว่า บ่แม่นมาคนสิงานอย่างเดียวมันต้องเข้าถึง
ครับ
มันต้องเข้าถึงแล้วก็ซาบซึ้งในหน้าที่ของตัวเองด้วย
อ๋อ เปลี่ยนเรื่องเมาครับไปทั้งจมแล้วครับ แต่ละมื้อก็สิยากครับ
จมหลายล่มเขาท้องก็กินหลายหลาย
นี่สมมือกับสิยางมานี่นะครับมาขึ้นลิฟต์อยู่ใต้นี่แหละครับ นั่น นั่น กับสิยางมาขึ้นลิฟต์อยู่นี่นะครับมาจะมาทักทายโลกน้องกันครับ
เด็กน้อยไม่ก็มีจริงๆเราก็เคยอยู่ระเบียบแล้วอย่างมากก็เป็นน้องเป็นนุ่งมันก็เรียกตนเขา อาละคนก็เห็นเขาเมื่อ
พี่นิ้วว่าจมไหลจนว่าพุงป่อง
จมหลายจนล้มเข่าท้องเลย
แอดมินนิว
คิดเบิ้งมือนี่แบบ ซีเรียสอะไรลืมแหวนลืมนาฬิกาลืมอย่างไปบ้านอยู่ปทุม
ลงเทพยังไม่เอา ปีหนึ่งประมาณหลายล้านหลายล้านบาท สุดยอดสุดปังครับ
แอดมินทั้งเต็มทั้งเห็ดทุกอย่าง
นี่ แอดมินโจ๊กเกอร์ ล่ำพอมานี่
ล่ำพอ
ปาตัว
เห็ดหลายอย่าง
เฮ็ดหลายก็ได้หลายบ่ต้องยากดอก เฮ็ดหลายก็ได้ประสบการณ์หลาย
เงินไก่ซ้ำเข้า
เงินก็ได้หลายไหมครับผม ครับหัวหน้าบอยศิริชัยครับมาขึ้นลิฟต์อยู่นี่ครับ
สองไป2,000ไป
สองไหมครับสองกลัวผมไหมครับ เตรียมเลยไหม
ถ้าสองนี่แสดงว่าเจ้าภาพเขาได้ทุนแล้ว ยังสิเป็นกันไล่ ก็อยากผู้ใดจ้างเขาก็อยากให้เพิ่นได้
แม่นแท้ๆครับ